สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้เราพามาชมบรรยากาศที่แทนรักทะเลหมอกนะคะ เขาค้อเพชรบูรณ์ แทนรักทะเลหมอกเป็นวิวที่สวยงามมาก ถ้าใครได้มายืนอยู่จุดนี้นะคะ สุดยอดมากค่ะ บรรยากาศจะดีวิวจะสวยแค่ไหน เราตามไปดูเลยค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆ แทนรักทะเลหมอกแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะคะ ห้ามพลาดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ